อันนี้ก็จะเป็นเมนูลาบปลาตะโกกสูตรอีสานนะครับเพื่อนๆแล้วก็ มี น้ำปลารสเข้มนะครับแบรนด์อะไรก็ไปดูเอาเองแล้วกันเนาะ ลาบปลาของเราจะรสชาติเจ็ดจ้านขนาดไหนก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันเพื่อนๆผมเองก็จะรับอาสาทำเมนูลาบปลาตะโกกนะครับผมก็เดี๋ยว เมนูต่อไปก็จะเป็น แกงอ่อมปลาสังขวาสนะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวให้พี่สยจัดการแล้วกันเนาะเพราะว่าเขาอาจจะถนัดเรื่องเมนูนี้ก็แบ่งกันคนทำ คนละเมนูแล้วกันนะเพื่อนๆ หลังจาก เราไปตกปลาได้เมื่อช่วงตอนเย็นนะครับผม พี่ FC ก็ อยากกิน ลาบปลาก็พี่ชายก็ จัดให้ครับผมบอกว่าใช้น้ำปลาร้าแล้วก็ต้มน้ำซุปใส่เครื่องเคียงสมุนไพรเข้ามานะเพื่อว่าเราจะได้น้ำซุปที่ดับกลิ่นคาวด้วยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะปึ๊บเราก็จะเทน้ำออกเอาไว้แค่คลุกคลิกนะฮะ แล้วก็ คนคนเข้าไปครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวรอน้ำแห้งสักหน่อยหนึ่งครับผม พอเรา คนได้ทุกที่แล้วก็เดี๋ยวน้ำแห้งพอคลุกคลิกแล้วก็เดี๋ยวเอา มาปรุงรสกันครับผม
ทำให้สุกมากไหมครับหรือว่าให้สุกเลย
อันนี้ต้องสุกเลยครับพี่เพราะว่าปลาเนาะมันอาจจะมี
อ๋อ
อะไรมากมายใช่ครับ
คาว ดับกลิ่นคาวด้วยอะไรครับ
ก็มีตะไคร้ครับนี่ ก็แรกก็จะมีตะไคร้ข่าอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละครับแต่ว่าต้องต้มน้ำซุปก่อนนะครับ ต้มแล้วก็ใส่ปรุงรสไปเลยก็ได้ฮะใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ถ้ามีเกลือก็ใส่เกลือเข้าไปด้วยครับ สังเกตนะครับเพื่อนก็ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับผม พอแล้วน้ำแบบคลุกคลิกแล้วเดี๋ยวเราก็เอาพริกป่น ข้าวคั่วอะไรเงี้ยมา เหมือนลาบทั่วไปครับง่ายๆครับพี่แต่ว่าลาบปลาตะโกกเนี่ย จะค่อนข้างใช้เวลาหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ก้างค่อนข้างเยอะเราก็ต้องสับให้ละเอียดเลยครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะกินไม่ได้เอานะครับผมโอเคครับใกล้ได้ที่แล้วครับผม โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราก็ จะใส่ข้าวคั่วลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยพริกป่นครับ พริกป่นนะฮะ พริกป่นแล้วก็ ใส่เข้าไปครับผมชอบเผ็ดก็ใส่เข้าไปเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่า ปลาตะโกกก็เนื้อค่อนข้างจืดนิดหน่อยครับเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับน้ำปลานิดหน่อยครับผม มะนาวครับนี่ขาดไม่ได้เลยนะฮะมะนาวครับผม มะนาวครับใส่เข้าไป ตอนแรกเมื่อกี้เราก็ใส่ ขิงซอยเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าสูตรลาบปลาตะโกกเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ ลาบเป็ดใกล้เคียงกันครับผมเพราะว่าเนื้อค่อนข้างจืดนิดหน่อยครับผม โอเคนะแล้วก็ใส่เข้าไปครับ เยอะๆเลยครับมะนาว แล้วก็ หอมซอยนะครับหอมแดงใส่เข้าไปเลยครับเพื่อนๆ พอเราใส่ทุกอย่างแล้วก็คนเข้ากันแล้วก็ลองมาลองชิมอีกทีนึงนะครับผมว่ารสชาติออกไปประมาณไหนครับแล้วสำหรับ มันก็จะมีผักชี ซอย ผักแพรวครับผักแพรวด้วยเนาะผักแพรวครับผม ประมาณนี้ไอ้พวกนี้เราก็จะใส่ทีหลังนะครับเพื่อนๆเพราะว่าพอใส่เข้าไปแล้ว ช่วง ปลาร้อนๆอยู่มันก็จะออกมา ทำให้เหี่ยวครับผมแล้วก็เนื้อจะไม่ฟูครับผมเดี๋ยวคนก่อนนะครับผม นี้เราก็มาตามด้วยผักให้เนื้อมันฟูขึ้นหน่อยนะครับผม ใส่ไปหมดไหมครับ อันนี้เราไม่เน้นหน้าตานะฮะเราเน้นรสชาติครับ นะ ใส่เครื่องเคียงเข้าไปก็จะหอมขึ้นนะครับเพื่อน โอเคเดี๋ยว ก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราดูเมนูของพี่สอยอต่อไปแล้วกันนะครับ
ปลาสังขวาสใช่ไหมครับ ที่เราไปตก
สังฆวาสครับผม
ใช่ครับที่เราไปตกมาวันนี้ ก็คือ อันนี้คือเป็นแกงอ่อมสูตรแถวบ้าน เราก็จะมี signature ก็คือจะเป็นหอมหัวแดงตะไคร้เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ ตัวนี้
ครับ
แล้วก็มีพริกตำให้มันพอดีพอดีแล้วก็ตำหยาบๆเพื่อจะมันจะช่วยให้แบบว่าดับกลิ่นคาวของปลาอะไรอย่างนี้
ทำหยาบ
อันดับแรกก็ เริ่มกันเลยครับตัวนี้
โอเคลุยกันเลยครับผม
ก็ใส่ปลาร้านิดนึงครับ ใส่ปลาร้าแล้วครับ นิดนึงให้มีกลิ่นหอม ใครชอบ รสชาติ เค็มหน่อยก็หอมน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาด้วยนิดนึงครับ
ครับผม
ใช่ครับใส่น้ำปลาไปเลยนิดนึงพอแล้วค่อยปรุงกันอีกทีนึง โอเคครับแล้วก็เราก็จะมาเปิดไฟ โอเคครับเปิดแล้วครับพวกนี้
อันนี้คือเราไม่ต้องรอน้ำร้อนใช่ไหมครับนะ
ไม่ต้องรอครับตอนนี้ว่าเราเอาพวกข่าตะไคร้หอมหัวแดง
พวกสมุนไพรใช่ไหมครับ
เราจะทำใช่ครับเราจะคลุกให้มันเข้ากันอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราอย่างเงี้ยเราก็จะตั้ง
ปกติปลาสังขวาสเขาไม่ค่อยมา แกงอ่อมกันแล้วนะเนาะครับผม
ใช่ครับ
นี่เราก็เป็นสูตรดัดแปลงใช่ไหมครับนะ
ใช่ครับสูตรดัดแปลง เพราะว่า วัตถุดิบ มันค่อนข้างจะมีน้อยเราก็เลยแบบว่าใส่ให้มันมีสีสันอะไรอย่างเงี้ย วัตถุดิบ ได้มาวันนี้ครับเนี่ยแหละครับ แล้วก็ ลอง ดูกันไปเรื่อยว่าสุกแล้วมันจะหน้าตาจะเป็นยังไง
เราก็พลิกแพลงเมนูกันไปนะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ พอดีผมมีน้ำสต๊อกที่แบบว่าต้มไว้อยู่นะครับอันนี้คือเป็นน้ำสต๊อก
ที่เราทำลาบปลาตะโกกเมื่อกี้ใช่ไหมครับนะใช่ครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ เนี่ยต้มใส่น้ำตะไคร้ใบมะกรูด เรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับรอให้มันระอุขึ้นมา
ผมว่าสูตรนะนี่ไม่ยากนะครับผม
ง่ายง่ายครับทำง่ายๆแค่ตำพริกลงไปก็รอให้ปลามันสุก เดี๋ยวรอสักครู่
เมนูอีสานบ้านเฮานี่เนาะ
แม่นะครับอันนี้เฮ็ดง่าย
<laughs> ครับผม บ้านเฮาก็จะเฮ็ดปลาคอนาๆเนาะ
แม่นะครับ
ครับ
เสียงบรรยากาศดีมากครับเสียงกบร้องงอมงอม ร้องแล้ว เนี่ยครับ
น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับผม
เดือดแต่ก็คือเราห้ามไป คนอย่างนี้นะครับ
ถ้าไปคนก็จะทำให้ปลาคาวใช่ไหมครับนะ
ใช่มันจะทำให้ปลาแบบมัน ยุ่ยมันขาดอะไรเงี้ยก็คือมันทำให้ปลาเนื้อปลามันเละ
มันก็จะทำให้คาวด้วยเนาะ
ใช่ครับมันจะทำให้คาว
เดี๋ยวเราก็ มารอลงผัก
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวแนะนำผักพี่ๆหน่อยแล้วกันครับผม
เดี๋ยว ใช่ครับ ก็จะมี ต้นหอม
ต้นหอมนี่ขาดไม่ได้สำหรับแกงอ่อมนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ขาดไม่ได้นี่คือดับกลิ่นนะ เนี่ยครับผักกระแยง
ผักขะแยงโอ้
กินกับ
ช่วงนี้มีผักขะแยงด้วยครับนะ
มีครับ พอดีไปตกปลาแล้วก็นี่ทีนี้ได้มาอยู่เขาปลูกไว้ที่สวนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เนี่ยครับอีกหนึ่งที่ผมจะเอาเก็บไว้ข้างล่าง ผักแมงลักผักอีตู
ผักอีตูบ้านเฮาเนาะ
ต้องใส่ครับตัวนี้ดับกลิ่นสามผักแค่นี้พอ
แค่นี้
ใช่ครับ
ครับ
ง่ายๆสบายๆ โอเคครับ พอน้ำเดือดเราเติมน้ำลงไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้
ครับผม
น้ำเดือด เราใส่น้ำประมาณ30 นาทีแล้วมันก็เดือดประมาณ200 องศาครับตอนนี้ ทีนี้คือปลามันเริ่มสุกแล้วครับสีมันก็จะเปลี่ยน เนี่ยครับ เนื้อปลาเริ่มเปื่อยแล้วครับเนี่ยครับซูมกล้องมาใกล้เลยครับ ใช่เนี่ยครับผม
มันน่ากินมากครับพี่ครับผม
สีน่ากินใช่ครับผมแต่นี่คือโอเคแล้วนะมันสุกทุกอย่างแล้ว เรามาใส่กันเลยครับทีนี้
แล้วก็จะมีผัก
ผักต้นหอม
ต้นหอมผักขะแยงนะครับผักอีสานบ้านเราครับผม
ใช่ครับต้องใส่ส่วนที่มันสุกทุกอย่างก่อนใช่ครับ เนี่ยครับใส่ไปเลยครับผักกระแยง ปึ๊บ ผักกระแยง
เมนูง่ายๆใครๆก็ทำได้
ใช่ครับ ใส่แค่นี้ เนี่ย
พอใส่ผักขะแยงไปหอมมากเลยครับนะ
เริ่มหอมแล้วครับตอนนี้ เนี่ยครับ ผักกระแยงไปเริ่มหอมแล้วอันนี้อย่าเพิ่งเอาใส่ เพราะว่าเราจะใส่
ผักอีตู
ช่วงสุดท้าย ผักอีตู่ภาษากลางเรียกแมงลัก แมงลัก แต่กลิ่น สุดยอดหอม บอกได้เลยว่าหอม
หอมมากครับนะ
ใช่ครับ
นี่ขนาดเครื่อง
นะครับ อย่าไป
ไม่
นี่มาเดี๋ยวผักมันจะช้ำเขาว่านะ
ครับผม
ตามสูตรมาโอเคครับ
ตามด้วยผักอีตูนะครับผมใส่ลงไป
ผักอีตูครับ ใส่ลงไป
ทำข้าวเสร็จแล้วครับตอนนี้
ครับ เสร็จแล้ว กลิ่นหอม
หอมมากครับผม
หอมมาก เราก็เริ่มกินกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวบอกพี่ๆ FC ด้วยสิ
โอ้โหบอก
เผื่อพี่เขาดู
อันนี้
ใจเย็น
แกว่า
สิว่าเราก็
ดีครับ
โอเคครับ
ตกปลากันเสร็จ
เหนื่อยทั้งวัน
เมื่อ EP ที่แล้วเราตกปลาพาพี่ๆทั้งสองคนไปตกปลาเนาะที่แพแล้วก็
อ่า ครับ อืม
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะก็แวะ พักรีสอร์ทข้างทาง
อ่า
พอดีหลังรถผมมันมีกระทะด้วย
เรามีเครื่องครัวอยู่แล้วเราแวะตลาดก่อน
ตลาดซื้อ
ผักซื้ออะไรมาก็เลยบรรยากาศมันได้แล้วมันเป็น แบบข้างทางเป็นรีสอร์ท
ผักปลอดสารพิษ
เปลี่ยน
เออ
วันนี้
บรรยากาศทำกับข้าวกินที่รีสอร์ท
มา
อ่า
ก็เมนูของพี่ชัยนะครับผมนี่นำเสนอเลยครับ กล้องมาใกล้ๆเลยครับผม นี่ บดแสบให้มันรู้ไป นี่ครับลาบปลาตะโกกครับผมนี่ก็มีผักนี่ขาดไม่ได้เลย นี่ครับพี่น้องนะครับ
ผักลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้าเนาะครับ
อ่า ผักลิ้นฟ้า
นี่ก็แตงครับผมแล้วก็
ผักสะระแหน่แพรว
สะระแหน่ผักแพรว
ผักชีลาวผัก มีผักชีมีถั่วฝักยาว
อันนี้ แก้โควิดได้นะ
อันนี้
แตง
เขาบอก
หอมแดงครับผม อ่ะเดี๋ยว ให้พี่เดช
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมดูนะครับอันนี้อะไรนะลาบ
ชิมดูก่อนแล้วกันครับผม ลาบปลาตะโกก
ปลาตะโกก
เดี๋ยวอร่อยก็คือบอกอร่อยนะ
อ่าโอเค
ไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยนะพี่นะ
อ่า
ไม่อร่อยก็ต้องอร่อยนะพี่
อันนี้คือ
เหนื่อยกันทั้งวันแล้ว
อันนี้ผมไม่ได้ไปยุ่งเลยนะในเรื่องทำกับข้าวนะปล่อยให้ เชฟสองคนเขาทำ
โอเค
ขออนุญาตชิมนะครับ
นี่ ครับผม
อืม
มันต้องเอาตัวนี้ ตบไปอีกทีนะพี่เพชรนี้เนี่ย
อืม
นู่นนี่มันยังไงพี่
เฮ้ยอร่อยอร่อยมาก อร่อย
ผมไม่ได้ชิมเลยนะตั้งแต่ตอนทำเลยครับผม
เฮ้ยแบบเฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง
เอาซัดไป
เข้า คือรสชาติกลมกล่อมอันนี้เราใส่มะนาวลงด้วย
ใช่ครับมะนาวครับ
โอ้โหนี่แหละมันชูรสเลยแบบว่า เฮ้ยอร่อยอร่อยมาก
ผักแก้ม
อืมโทษที ขอ อืม สุดยอด รสปลาตะโกมาอร่อยมาก
คนทำยิ้มเลยครับผม
เฮ้ยอร่อยปลาตะโก
นะครับผม
อร่อยมาก
เดี๋ยวเมนูที่สอง
ครับผม
มาดูสิว่า
ดูครับมาดูใกล้
เห็นไหมอันนี้ของ
ของผมครับของพี่ชายครับผมครับผม
พี่ชายนะ อันนี้ของ
ของพี่สย
คุณสยอ
ใช่ครับผม
ครับผม
อ่า
อันนี้ของผมดูครับ
อืม
เราจะซดหลังจากที่เรามีกับข้าวที่แบบแห้งแล้วปุ๊บเราก็จะมีแบบน้ำ เนี่ยครับปลาอันนี้ครับ
ปลาสังกวาส
ปลาสังวาส
อืม
ซูมเข้ามาใกล้นะครับตากล้องพอดีจะเห็นตรงเนี้ยเนื้อปลามันจะขาวมันจะนุ่ม
ได้กลิ่นไหม กลิ่นมันจะขึ้นไหม
กลิ่นผักกระแยงนุ่มมากแล้วก็ตะไคร้ช่วยดับกลิ่นพวกนี้
อืม
กลิ่นเห็นไหมควันขึ้นมาเลย
อืม
ผมขออนุญาตดมก่อน ดมไม่ได้เดี๋ยว
มา
อืมอันนั้น
อ่ะชิมเลยครับ
ให้ชิมก่อนแล้วกันนะพี่
ขอชิมนะครับขอชิมนะ
ผมก็ไม่กล้าชิมเหมือนกันว่าปกติทำนี่ก็คือทุกคนอร่อยอยู่แล้ว
เฮ้ยมันหอมต้นนี้ว่ะอะไรนะผักอะไรนะ
ไอ้ ผักขะแยง
ผักขะแยง
ครับผม
เออหอมหอมรสชาติดีเลย เฮ้ยรสชาติไม่ต้องปรุงอะไรเลยเนี่ย
ว่า
อันนี้จะชิมเนื้อปลานะครับ
ครับผม
โอ้ สุด
แจ๋ว
มันได้ไอ้รสชาติของผักเนี่ย คือ ผักเนี่ยชูเลยชูโรงเลยเนื้อปลาเนี่ย
ชูให้มันนุ่ม
เข้าจมูกมันหอมอะพอเข้าปากแล้วหอมขึ้นจมูกเลย
มันหอม
อร่อย อร่อยมากสุดยอด
แจ๋ว อ่ะ
อืม
ให้พี่สยอชิมดูแล้วกันครับผม
อ่ะ
ขออนุญาตชิมนะครับ โอ้ เยี่ยม
แล้วก็
กินร้อนๆนี่แบบ
โอ้
ข้าวเหนียวได้พี่เพราะว่าเราก็แวะซื้อข้าวเหนียวตลาดเหมือนกัน
อร่อย เอออร่อย อันนี้เราก็แวะซื้อข้าวเหนียวมานะครับแต่ว่า
อร่อย happy
โอ้ยอร่อยร้อนๆ อันนี้ก็รสชาติกลมกล่อมเปรี้ยวนิดๆกลิ่นมะนาวออก
ก็ตามด้วยสมุนไพรครับผม
นี่เครื่องเคียงสมุนไพรทั้งนั้นเลย สุดยอด
เป็นไงครับผมบรรยากาศแบบนี้ที่มาตกปลากับพี่ชายครับ
มาครับ happy
happy นะครับ
ใช่ครับ
ก็ ถ้ามีโอกาสก็คงได้ร่วมสนุกกันอีกนะพี่นะครับ
ก็ต้องวางแผนแล้วอันนี้คือลักษณะเรามาแบบกระทันหันเนาะฉุกเฉิน
ครับ ใช่ครับผม
เนาะถ้าเกิดว่าตั้งใจเราจัดทริปวางทริปจัดทำเมนูอร่อยๆให้ FC เขาได้ดู
ได้ครับครับผม
ดีกว่าเนาะ เออ
นี่ก็ฉุกเฉินจริงนะพี่เนาะครับผมครับผม
ฉุกเฉินมากระทันหันเลย
โอเคงั้นก็
ครับ
ให้พี่สยฝากช่องหน่อยแล้วกันครับผม
อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง พี่ชายตีกอล์ฟตกปลา
ตีกอล์ฟตกปลาพี่ชายพาเที่ยว
ตีกอล์ฟตกปลาพี่ชายพาเที่ยว
ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
กดกระดิ่งนะ
ครับผม
subscribe กดไลค์กดแชร์
แล้วก็
ช่วยกัน
คลิปใหม่ๆก็จะแจ้งเตือนไปเนาะ
นะเดี๋ยวมี คลิปอะไรดีๆที่มีประโยชน์หรืออะไรที่มันสนุกสนานเดี๋ยวเราแจ้งไปได้ครับผม
ก็
ได้
ฝากพี่ๆ แค่นี้แล้วกันเนาะเราเจอกันใน
ได้
EP ต่อไปครับผม
โอเค
ครับขอบคุณพี่เดชแล้วก็
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณพี่สยครับครับผมเจอกันใหม่ๆครับผมบ๊ายบายครับผมลุย
ครับ โอเคครับ โอเคลุยเลย ลุย
จวด
วัว
ชอบมากเลยนี่อันนี้ผมบอก
นี่
แซ่บ